นี่ไม่ใช่งานกางเต็นท์ธรรมดานะ
แต่นี่คืองานกางเต็นท์เน้นรำวง
เป็นงาน meeting ที่เหนื่อยมาก
ไม่ใช่เหนื่อยกางเต็นท์นะ เหนื่อยเต้นเอวผิวเลย
มาเปิดโลกงาน meeting ในอีกมิทติ้งหนึ่งของวงการแคมปิ้งกันค่ะ
ไปชมกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรวีย่าพาเที่ยวนะคะ เห็นแต่งตัวสีสันสดใสแบบนี้ เพราะว่าวันนี้แพรจะไป meeting งานกางเต็นท์เน้นรำวงที่จัดขึ้นโดยกลุ่มลานกางเต็นท์ใหม่บอกด้วยนะคะ ซึ่งเขาจัดขึ้นที่แบมบูซ่าเพชรบุรีนะคะ ทุกคนถ้าใครได้ดูคลิปที่สรุปปลายปีเนี่ยก็จะรู้ว่าคุณพีเนี่ยเขาให้แบมบูซ่าเป็นลานประทับใจอันดับหนึ่งเลยนะ วันนี้เราก็จะกลับไปที่นี่อีกรอบหนึ่งนะคะ ใครคิดถึงคุณพีเจอแน่นอนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณพีจะตามมาน่าจะเป็นช่วงบ่ายๆเย็นๆนะคลิปนี้อาจจะไม่ได้มีรีวิวสถานที่ไม่ได้รีวิวเส้นทางนะ เพราะว่าแพรเคยทำรีวิวไว้แล้วก็ไปดูกันได้นะจ๊ะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยนะคะทุกคนไป แพรออกเดินทางตอน 10 โมงครึ่งนะคะ มาทางเส้นพระราม 2 วันเสาร์ก็จะรถติดหน่อย ซึ่งใช้ระยะทางจากกรุงเทพประมาณ 160 กิโลค่ะ ก็สัก 2 ชั่วโมงครึ่งถึงนะ แพรก็ขับมาถึงที่แบมบูซ่าประมาณบ่ายโมงค่ะ เส้นทางถนนทางเข้าก็เหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ว่าทางเข้าเนี่ยให้ขับช้าๆหน่อยนะ เพราะว่าทางแคบแล้วก็มีบ้านคนอยู่แถวนี้ด้วย จะได้ไม่เป็นการรบกวนชาวบ้านแถวนี้เนาะ ช่วยตอนนี้เราก็ถึงที่แบมบูซ่าแล้วนะคะทุกคน นี่แพรมาถึงตอนบ่ายโมงนะ เรียกได้ว่าสายเหมือนกันนะ เพราะว่าคนมากันเต็มลานแล้วค่ะ เดี๋ยวเราลงไป ดูที่ แต่ว่าคิดว่าจะกางใกล้ๆกับพี่บุ๋ม อันนี้คือทางเข้ามา มีร้านค้านะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวเราไปหาพี่บุ๋มพี่เดย์ก่อน เพื่อที่จะไปดูว่าเขากางกันตรงไหน เราจะได้ไปกางกับเขานะคะ เพราะว่าตอนนี้แน่นมากเลย
ร้อนด้วยแหละไม่ได้เอาหมวกมา ไปเอาหมวกก่อนนะคะทุกคน
หาหมวกไม่เจอ
เฮ้ยนี่มันช่องแพรวีย่านี่นา
พูดเสียงดังทำไมพี่ลัง พี่บุ๋มกลางอยู่ตรงไหนอะ นั่นน่ะ นี่ เขาไม่มีรถเข็นให้หรอ อ๋อ อันนั้นอะโอ้โห อันโคตรเล็กเลย เยอะพี่ครับช่วยยกปะ <laughs> พี่ครับช่วยยกปะ พี่เดย์สวัสดีค่ะ
พี่ต้องดึงให้ตึงนะ
พี่ครับสวัสดีค่ะ ลืมสวัสดี นอนเต็นท์นี้ได้ไหม เดี๋ยวเราไปดูที่กางเต็นท์กันก่อนทุกคน เพราะว่าพี่บุ๋มเขากางอยู่ตรงนี่ เขาน่าจะกางกันตรงนี้ นี่น่าจะเป็นเต็นท์พี่หนุ่ยแม็กเมลเทนแล้วก็เต็นท์พี่บุ๋มพี่เดนะคะ ส่วนเราก็คงจะกางตรง เดี๋ยวเราคงจะกางแถวแถวตรงนี้น่าจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราถอยรถมา ก่อนนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเราเอาของลงก่อนดีกว่าทุกคน เราก็ดำเนินการกางเต็นท์กัน โหยจักรยานเท่มากเลยอ่ะพี่ก๊อฟ จักรยานเท่มากเลยอ่ะ
ถ้าเดินขาปัดแน่ๆเลย ต้องมีจักรยานครับ
ถ้ามีร่มนี่จบเลยนะจักรยานคันนี้
ใช่มีร่มให้หน่อยแจ๋วเลยอ่ะ
ออกกำลังกายแต่วันเลยนะพี่ก๊อฟ
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
โชคดีนะคะที่จุดกางเต็นท์ของเราเนี่ยใกล้กับที่จอดรถ ก็เลยยกของลงได้แบบใกล้ๆไม่ต้องพึ่งรถเข็นเลย แพรก็เอาของมาไม่เยอะมากนะคะ ขนประมาณ 7-8 รอบได้ ก็มีพี่บุ๋มพี่เดย์พี่คาร์ฟมาช่วยกางเต็นท์นะคะ อย่าเรียกว่ามาช่วยกางเต็นท์เลย เรียกว่ากางเต็นท์ให้เลยดีกว่า พอดูจากในคลิปเนี่ยไม่เห็นแพรเลยใช่ไหมคะ แล้วแพรไปไหนล่ะ ก็คือว่าพอแพรยกของลงเสร็จใช่ไหม ก็มี FC มาขอสติกเกอร์ แพรก็เลยเอาสติกเกอร์ไปให้ FC ส่วนพี่ๆเขาเนี่ยก็กางเต็นท์อย่างขมักเขม้นไม่รอแพรเลยค่ะ
ด้วยความที่เรากำลังกางเต็นท์นะคะ เราก็เจอ FC กลุ่มหนึ่งนะคะ เขาขอสติกเกอร์เราซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ 10 อัน มาค่ะ เดี๋ยวเราเอาสติกเกอร์ไปให้เขาก่อน ขอบคุณนะคะ
แฟนเพจแฟนเพจแฟนเพจช่อง YouTube ครับ ขอบคุณค่ะ นี่ FC ทั้งหลาย
ถ่ายได้ไหมคะ ถ่ายได้ขอบคุณสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใน YouTube
อ๋อ ตัวจริงเป็นยังไงคะ
ตัวเล็กมาก
ตัวเล็กมาก
สวยกว่ากัน
ใช่ใช่
เหรอคะ จริงเหรอคะไปจริงนะ ไม่กล้าจัดเพราะว่ากลัวไม่มีคนไปก็เลย
ต้องมีนี่แหละ
โอเค
แน่นอน
โอเค
ใช่มิสแกรนด์สุราษฎร์ป่ะครับ
ไม่ใช่ค่ะ
จำผมได้ไหม
คะ
ไม่ได้แน่นอน
หนูไม่ได้เป็นมิสแกรนด์สุราษฎร์
ใช่แล้วจำ
มีสิทธิ์ให้พี่เขาไปแปะ
อ่า
เหลืออีก2 อันนะคะ นี่แปะเล
เรียบร้อยแปะเลยครับแปะเลยครับ
ยน่ารักที่สุดขอบคุณมากนะคะขอบคุณที่ติดตามกันมาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
กลับมาถึงพี่ๆเขาก็กางตัวเต็นท์กันเสร็จแล้วค่ะกำลังกาง tarp กันเลย สรุปแพรก็ไม่ได้มีส่วนในการกางเต็นท์ครั้งนี้เลยค่ะ ต้องขอบคุณพี่บุ๋มพี่เดย์พี่คราฟมากเลยนะคะ ที่ช่วยให้แพรไม่เหนื่อยในทริปนี้
ด้วยความที่เราไม่ได้เจอพี่บุ๋มกับพี่เดย์ขอบเต็นท์มานานนะคะ วันนี้มาเจอทั้งที่เราก็มีของมาฝากเขานะคะ เป็นกระเป๋าเบสเวย์ มันไม่ใช่กระเป๋าเบสเวย์หรอกมันเป็นกระเป๋าใส่เตาแต่ว่ามันก็ใส่เบสเวย์ได้ เอามาฝาก เอาใส่เบสเวย์ได้หรือจะใส่อะไรที่ใช้งานก็ได้
อ้าว
นี่ดูเขาก็มีของมาให้เราเหมือนกันนะจ๊ะ
เอาขนมมาฝากน้องแพรจ้า
ขอบคุณค่ะ ฝากกันไปฝากกันมา <laughs> สเต็กเนื้อแบบสำเร็จรูป
เป็นสเต็กเหรอ
อยู่ได้6 เดือน อยู่ใน6 เดือนแล้วก็
แบบนี่คือมันแห้งอยู่ไม่ได้แบบฟรีซอะไร
ใช่ใช่ไม่ต้องแช่เย็นด้วย
เลิศอ่ะ
แล้วก็มีเป็นกระตะแกรงอย่างนี้ให้ด้วย แค่มีไฟจุดแค่นั้นอย่างเดียวพอ เขามีซอสมีไฟมีอะไรให้เรียบร้อยมีเฟรนช์ฟรายมีซอสืให้หมด
อ ม
ลองเอาไปทานดูนะคะ
ได้จ้า
อร่อยยังไงบอกด้วย
ฝากไปอีกแล้ว
งานนี้เรามี gift voucher จากแคมป์เราเหมาลานมาแจกในงานด้วยนะคะทุกคน พอดีเจ้าของเขาฝากมาสปอนเซอร์งานนี้นะคะ ทุกคนใจดีมาก 10 ใบใบละ 1,000 มูลค่า 10,000 บาท ใครได้ไปโคตรโชคดี เพราะว่าจะได้ไปกางเต็นท์เหมาลานเลยทีเดียวนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปให้แอดมินก่อน ตอนนี้บ่าย 3นะคะ เขาจะมีการจับฉลากกันนะ เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศการจับฉลากของเขากันไป ไปพี่บุ๋ม สวัสดีค่ะ พี่ก้องจำได้ เดี๋ยวมาคุยด้วย เดี๋ยวไปถ่ายก่อน
ใครจะได้รางวัลแจ็คพอต
พี่ก้องพอละแคมป์
หมวกว่ายน้ำ ตัวนิดเดียวเองอ่ะ
<laughs> สวยกว่า สวยกว่าหรือว่าขี้เลกว่าในคลิป ขอบคุณค่ะ นี่คือบรรยากาศการจับฉลากของงานนี้นะคะ
แอบโชว์ไว้ได้ทุกท่าน
พี่ๆเขาก็มาจับฉลากกันเพียบนะคะ
แต่ว่า มือได้มือไร้เสีย ได้ในงานนี้เท่านั้นเขาก็ไม่มีขายด้านนอกนะคะ
ทุกคนที่มาก็จะได้เอาหางบัตรมาจับฉลากนะคะ
อันนี้ก็คือเป็นของที่ระลึกที่แบบ วงนะคะ
นี่คือของรางวัลนะคะ
ลงทะเบียนได้เลยนะคะ ขอบอกก่อนว่าที่พักสองวัน1คืนพัทยาพร้อมตกหมึกโอเชียนสกายเรือใหญ่และหรูที่สุดในพัทยาเลยนะคะ
มีอะไรบ้าง โลนิก แก้วเก็บความเย็นของ Madfog นะคะตะเกียง
รางวัลที่สองค่ะล่องเรือดินเนอร์แม่น้ำเจ้าพระยาสองท่านหนึ่งรางวัลนะคะมูลค่า 2,000 บาทนะคะ
แคมป์ดีไซน์แกมปิ้งเอ็ก แล้วก็ voucher ต่างๆนะคะ
รางวัลที่สาม
รอบนี้จับฉลากกันตอนบ่าย 3ค่ะ ทุกคนก็เอาหางบัตรมาจับฉลากของรางวัลก็เพียบเลยค่ะ เพราะว่าสปอนเซอร์งานนี้เขาเยอะจริงๆ แพรก็กลัวพูดผิดพูดถูกขึ้นป้ายให้เลยแล้วกันนะคะ นี่แหละค่ะสปอนเซอร์ในงานนี้ แต่รางวัลใหญ่เขาจะไปจับฉลากกันตอนกลางคืนนะคะ ซึ่งใครที่จับฉลากได้คำว่าแจ็คพอตก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีตอนค่ำค่ะว่าจะได้รางวัลใหญ่อะไร ซึ่งรางวัลใหญ่สุดก็คือเต็นท์ทรงเฟรกโบจากแบรนด์ Camping X ค่ะ
โอ้บ้านนี้ได้แต่ของดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ได้เก้าอี้จาก Madfog นะคะ ได้ tarp จาก Madfog นะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
รอดูท่าโดดน้ำอยู่นะคะ นี่ค่ะ
ปล่อยแล้ว
เพิ่งมาค่ะ ตอน 4 โมง
ครับผม
มือถืออะไรอ่ะ
อ๋อปล่อยน้ำแล้วใช่ไหมปลาหมึกครับผม
ก็คือกินมาถึงก็กินไม่ช่วยทำงานอะไรเลย นี่แหละค่ะคุณพี ไม่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวสักประมาณ5 โมงนะ ตอนนี้ยังร้อนอยู่เดี๋ยวสักประมาณ5 โมงเนี่ยเดี๋ยวจะพาชมภาพบรรยากาศในงานนะคะ ว่าพี่ๆเพื่อนๆเขามากางเต็นท์เป็นยังไงกันบ้างแต่ว่าวันนี้ก็คือแน่นเหมือนกันนะ
เรามีของเจ๋งๆมานำเสนออีกแล้วครับ
อะไรคะเพื่อนๆ
นี่ครับผมชุดสเต็กเนื้อ แล้วก็ชุดสเต็กไก่ ชุดสเต็กหมา เอ้ยหมู
หมู
ผมบอกได้เลยนะครับว่าชุดนี้คือจบครบจบ all in one
ยังไง ยังไงคะ
ของที่อยู่ในชุดนี้นะครับ
อ่า
มีทั้งเตาปิ้งย่าง
อ่า
ตัวสเต็ก
อ่าฮะ
ไส้กรอกเฟรนช์ฟรายน้ำจิ้ม
ฮะ
คือมีครบเลย
แล้วเรา
ถ่านเทินมีคือจุดได้เลย
เตาร้อน Hot Grill เซตสเต็กสำเร็จรูป ในเซตจะประกอบไปด้วยตะแกรงย่าง ถ้วยน้ำจิ้ม 2 ใบ ตัวสเต็ก เฟรนช์ฟราย ซอสย่าง ซอสจิ้ม ช้อนส้อม ตะเกียบ ไม่เพียงเท่านี้ยังมีถ่านกับไม้ขีดไฟให้ด้วย แกะถ่านลงในถ้วยหลุม จุดไฟด้วยไม้ขีดไฟ แล้ววางตะแกรงย่าง ช่วงที่รอถ่านติดไฟก็ใส่เฟรนช์ฟรายกับน้ำจิ้มลงไปในถ้วยก่อน ฝากล่องก็เอามาพัดเตาได้ด้วยนะ จากนั้นก็ย่างสเต็กแล้วก็ไส้กรอก ราดซอสซะหน่อย พอสเต็กสุกก็ทานบนนี้ได้เลยจ้ะ ร้อนๆจากเตาเลย
โอ
ราคาเป็นยังไงบ้าง้ฮะ
ยราคาดีมากค่ะทุกคน สเต็กไก่ 89 บาท
ครับผม
สเต็กหมู 99 บาท และสเต็กเนื้อ
ครับผม
159 บาท
สุดๆ ปกติแล้วนะครับ ถ้าเกิดซื้อ 3 ชุดนี้
อืม
บวกกับกระเป๋านะครับจะราคาประมาณ
อืม
1,037 บาท
อืม
แต่ถ้าบอกว่ามาจากช่องเรานะครับ ลดเหลือ 890 บาทครับ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
จริง ปกติแล้วเนี่ยแค่กระเป๋าเนี่ย
อ่ะ
กระเป๋านี้ใส่เบดเวย์ได้นะ
ใช่ ถูกต้อง
ที่นอนเบดเวย์ได้นะ
ได้
ปกติแค่กระเป๋าเนี่ย800-900แล้วนะ
ใช่ แต่รอบนี้ได้ทั้งกระเป๋าได้ทั้งสเต็ก 3ชุด
ครับผม
คุ้มมากแล้วอันเนี้ยสาย
คุ้มมาก
outdoor เดินป่า แคมปิ้ง ได้หมด เพราะว่าเขาเก็บได้นาน 6 เดือน ไม่ต้องแช่เย็นด้วยค่ะ
ครับผม คือพกอันนี้ไปนะ จบไปเลยหนึ่งมื้อ ลองทำดู
ใช่
มันเจ๋งอ่ะ
มันเจ๋ง ตอนนี้ 5 โมงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนชมภาพบรรยากาศในงานกันนะ
ครับผม
ว่ามีอะไรบ้างนะ ตอนนี้เราอยู่หน้าเวทีเนาะ
ตอนนี้เราอยู่หน้าเวทีนะครับ
เราอยู่ด้านหน้า นี่คือเวที
นี่คือเวทีนะครับตรงนี้
นี่ นี่คือทางเข้า ส่วนนี้คือโซนที่เราจับฉลากกัน
ครับผม ครับผม ตรงนี้ก็คือโซนของขายนะครับ
ของกิน
โซนของกินต่างๆ นานามากมายนะครับ
ใช
แล้วก็มีเต็นท์ต่างๆ
่
นี่คือ
เดี๋ยวเราพาไปเดินชม
กลางยาวๆรัวๆเลยนะครับผม
อันนี้
ผู้สนับสนุนของเรานะครับ
แม็กเมลเทนค่ะ เขาก็มีกางเต็นท์โชว์ด้วยนะคะ
ครับผม
ก็มีทรง cabin แล้วก็ทรง Flex นะ
ครับผม
สวยๆทั้งนั้นนะจ๊ะ ไม่เพียงเท่านั้น
มีเต็นท์ของแคมปิ้งเอกด้วยนะครับผม ยิ่งใหญ่อลังการมากมายเลยนะครับผม
พาไปดูหน่อยค่ะ
ได้เลยครับผม
ไปวิ่ง วิ่งแค่นี้เองเหรอ
นี่นะครับผมบอกเลยว่า เรียกว่ามากมายมหาศาล
นี่คือเต็นท์จาก Camping X นะคะ
ครับผม
ก็จะมีทรงเฟกโบทาวน์ แล้วก็มีคุริวนะคะ น้องคุริวเพียบเลยตรงนี้นะจ๊ะ
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนอาหารต่างๆมากมายนะครับ
มีอะไรบ้าง
มี <laughs> เยอะแยะไปหมดเลยครับ
ครบอ่ะครบอ่ะบอกเลย ทั้งของคาวของหวาน ครับผม
น้ำปงน้ำปั่นก็มานะจ๊ะมะม่วงน้ำปลาหวานก็มี
พี่หลังสวัสดีครับ
น้ำเนิ้มนี้คือเพียบ นี่มีอะไรน้ำม่วงน้ำปลาหวานยำหอยนางรม
พี่สวัสดีครับ
เบอร์เกอร์กินแล้วอร่อยมากโดยเฉพาะเบอร์เกอร์เนื้อโคตรอร่อย ผัดกะเพราราดข้าวนะจ๊ะ
จริงๆมาเนี่ยเมื่อคืนแล้ว
วันนี้จะมีทั้งหมด6 ร้านฝั่งนู้นก็จะเป็นบาร์บีคิว
แค่ไม่แสดงตัว
ฝั่งนี้ก็จะเป็นบาร์บีคิวนะคะมีทั้งหมด6ร้านด้วยกัน
นี่นะครับก็คือ เป็นศูนย์รวมเต็นท์ต่างๆมากมายไม่ต่ำกว่า1,000 ชนิดนะครับ
ไม่ต่ำกว่า1,000 ชนิด
ครับผม
ไหนลองยกตัวอย่างมาสัก500สิ
เยอะแยะมากมายอธิบายอย่างไม่หมดครับผม
อันนี้ก็คือแก๊งเรานะคะ
ครับผม
แก๊งเราก็อยู่นี่นะจ๊ะ
นี่พี่เดย์นะครับให้พี่เดย์เต้นให้ดูหน่อย
เต้นให้ดูหน่อย <laughs> เล่นอะไรวะ
เฮ้ยพี่เดย์เขินเฮ้ยพี่เดย์เขินแล้วเว้ย เฮ้ย
เอ็งส่งอะไรมาวะเนี่ย
เอาล่ะ
ไป นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศ นู่นไปแก๊งนู่นหน่อยนู่นแก๊ง FC เรานะคะ มาแล้วมาอีก
ทักทายหน่อยค่ะโบกมือบ๊ายบายหน่อยนี่แก๊ง
ครับผม
FC เรา <laughs> ใช่นี่ค่ะก็ คับคั่งนะเต็นท์หลังคาก็ม
ครับข้างครับผมี ครับข้าง
เต็นท์หลังคาก็มาไปทางนี้ไปทางนี้
นี่คือเดินขึ้นปุ๊บ เดินขึ้นแล้วทะลุข้างล่างใต้รถอีกที
ก็คือเล่นของเล่นเหมือนของเล่นเด็กไปเลย อะไรของเองวะเนี่ย นี่นะจ๊ะก็คืออุ้ยตรงนี้ก็หนาแน่นคับคั่งเหมือนกันนะคะ
ครับผม
มาหมดทุกยี่ห้อเพราะว่าร้านนี้เราไม่ได้เน้นแบรนด์ว่าเป็นอะไรเนาะก็คือทุกยี่ห้อก็คือมากางได้หมดเลยนะคะ
ครับผม ใช่แล้วครับผม เยอะแยะมากมายครับ
สวัสดีค่ะจำพี่ได้ที่ทักไปในเพจ <laughs> โอ้ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเราอยู่แต่ข้างหน้าเราไม่ได้มาดูข้างหลังเนาะ
ครับผม
ก็เยอะเหมือนกัน
สุดๆเลย
แล้วคือ จริงๆเนี่ยเมื่อตอนบ่ายสามเขาจับฉลากกันไปแล้วนะแล้วเดี๋ยวเขาจะมีประกวดการแต่งกายด้วยนะรู้เปล่า
ครับผม ครับผม ครับผม
นี่ เฮ้ยแต่ว่าน้ำตอนเนี้ยมันไม่ได้เชี่ยวเหมือนตอนที่เรามาเนาะดูดิดูพี่เขาเล่นน้ำกันแบบ
ใช่ครับผม น้ำเชี่ยวอย่าเรือไปขวาง
ไม่ น้ำขึ้นให้รีบตัก
ครับผม น้ำพริกลงเรือ
นี่เองเดินเองไม่พูดเพิดอะไรหน่อยเลยเหรอฮะ
ก็ เราปล่อย dead air รัวๆไปเลยครับ ปล่อย dead air เลยครับนี่ก็คือส่วนของ <laughs> อะไรวะเนี่ย
นี่จ้าอุ้ยยาว <laughs> ยาวๆกันไป
บรรยากาศดีนะที่เนี่ย
ดีมากโหแบบ
แต่ตอนกลางวันก็จะร้อนหน่อย
ร่มรื่นมากสุดๆครับผม
ลมรื่น
อาจจะแน่นๆหน่อยนะตูด
พี่ครับพี่ครับ
ข้าวไหมครับ
ค่ะ
ครับผม
ทานข้าวไหมครับ
ครับผม
โอ้ตามสบายเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกิน
น่าทานเลยนะคะ
ครับผม เดี๋ยว
เห็นตั้งหลายคลิป
เห็นไหมมีแต่คนคิดถึง
ปล่อยให้เขาไปปีนเขาอยู่ใจร้าย
ครับ ชวนทานข้าวเดี๋ยวกินจริงขึ้นมาหนักเลยอะ
อะไรนะ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น
เขาบอกว่าเขา
ค่ะ
ฟ้องเมื่อกี้เจอเขาข้างนอกเขาบอกว่าเขาจะแยกช่องแล้ว
ค่ะ
เขาจะออกไปทำช่องเองเขาบอกว่าดังแล้วแยก
เขาจะแยกช่อง ดังแล้วแยกวงแล้วตามสบายนะคะ
ครับผม ตามสบายนะครับ
เดี๋ยวเจอกันลงเวทีค่ะ
ไป นี่จ้า
คือแบบ
ยาวมากสุดลูกหูลูกตาเลย
สุดลูกหูลูกตาก็คือเนี่ยเราเดินมาจนประมาณกี่โลแล้วนะ ยังไม่หมดน่ะ
6-7 โลได้อะ
ยังเห็นกลางเต็นท์อยู่นะยังไม่สุดเลยนะ
คือไม่อยากเดินไปต่อนะเพราะว่าเมื่อยแล้ว
เพราะว่า นั่งพักก่อนได้
เอาพูดกันตรงๆเลย
ไปเข้าไปในโซนตรงกลางนู่น เข้าไป นี่คุณมานี่ก็ได้เสียงหัวเราะไปเยอะเหมือนกันนะ
คือ
ตุ๊ด
ผมรู้นะคุณจะเดินไปหาสาวอะ
โอเคจบละจบละ คัดอย่างนี้คือจบละแฟนคลับจบละ
รู้นะคิดอะไรอะ
นี่โห
โห
ตรงนี้คือคับคั่งคือหนาแน่น
คือ
คือ
ถ้าผม
ถ้าผมกลางแถวนี้ผมบอกเลย
ว่า
ผมไม่เดินไปที่เวทีละ
ก็คือเพราะว่า
ไกลมาก
อันนี้ก็คือสุดทางแล้วนะคะ
ครับผม
สุดทางแล้วก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวเรากลับไปข้างหน้ากัน
ได้เลย น่ารักเลย
ไม่เอาตุ่นไม่แวะของกินไม่แวะไม่แวะ
น่ารักเลย
เห็นของกินไม่ได้เลยนะ
ให้ผมกินหมาเหรอ
หลายคนถามว่าทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นคุณพีเลย
งานยุ่งมากเลยครับช่วงนี้
ติดงานหรือติดอะไร
ติดอะไรครับอะไรวะติดงานเนี่ย
เมี่ยงห่อผักหู อย่างดีอ่ะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะ อร่อยไหม
อร่อยอยู่แล้วเพราะก๋วยเตี๋ยวมันทำมาจากหัวใจ ทำมาจากหัวใจจริงๆนะ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ที่กล้าที่จะมาร่วมงานกับเรานะครับ กับ แอดมินที่ ไม่เคยจัดงานมาก่อนนะครับ ก็ถ้าเกิดขาดตกบกพร่องไงขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ
เนื่องจากรางวัลเหลือ 9 รางวัล ก็เลยเปิดให้ผู้ที่อยากได้รางวัลอีกขึ้นมาร่วมสนุกเพื่อจับรางวัลอีก 9 รางวัลบนเวทีค่ะ
หนึ่งบทเพลงใครเต้นมันสุดได้เลือกรางวัลก่อนเลย
พี่ๆเขาก็คงไม่คิดหรอกค่ะว่าจะต้องขึ้นมาเต้นก่อนจับฉลาก แต่พอเพลงมาเท่านั้นแหละ เหมือนซ้อมเต้นกันมานานเลยค่ะ โอ้โห ลีลาไม่ธรรมดา กินกันไม่ลงเลยจริงๆ กรรมการนี้อาจจะหนักใจหน่อยนะคะ ดูเขา
แหมเต้นกันเหมือนของรางวัลเป็นบ้านพร้อมที่ดินเลยค่ะ และทุกคนก็ได้ของรางวัลติดไม้ติดมือไปคนละชิ้น ก่อนลงจากเวทีก็มีให้เต้นอีกรอบเพื่อชิงรางวัลพิเศษไปจ้ะ และคนที่ได้รางวัลก็ไม่ต้องเดาเลยใช่ไหมคะ เพราะมีอยู่คนเดียวที่เต้นแรงกว่าใครเลยค่ะ
คุณได้ตลับเมตรไปแล้ว แล้วคุณก็ได้สว่านไปเปิดร้านช่างด้วยค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นการลุ้นรางวัลใหญ่กันค่ะ อย่างที่บอกไปเมื่อตอนกลางวันใครที่จับฉลากเจอคำว่าแจ็คพอตก็ต้องมาลุ้นรางวัลใหญ่กันตอนนี้ละค่ะ กติกาก็ง่ายมากเลย โดยให้เป่ายิงฉุบกันค่ะ ใครชนะมีสิทธิ์เลือกสีก่อน ซึ่งจะมีให้เลือก 5 สีด้วยกัน หนึ่งในนั้นจะมีรางวัลใหญ่สุดก็คือเต็นท์ทรงเฟรกโบจากแบรนด์ Glamping X ค่ะ และผู้ที่ได้ก็คือพี่คนนี้ค่ะ ได้เลือกสีเป็นคนสุดท้ายแต่ดันได้รางวัลใหญ่สุด เขามากับโชคจริงๆค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นการประกวดการแต่งกายค่ะ กรรมการก็ให้โชว์ลีลาเต้นแข่งกันสักหน่อย และผู้ที่ได้รับรางวัลก็คือ 3 ท่านนี้ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
วินาทีต่อจากนี้ไป
ไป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 อ่ะ
ขอเชิญพบกับวงดนตรี
กลับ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 
รำวงที่ดีที่สุดในเพชรบุรี
และเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง ก็คือการแดนซ์ไปกับรำวงคณะเพชรโสภา ลีลาแต่ละคนนี่เด็ดๆทั้งนั้น ไม่ใช่แดนเซอร์นะคะ แคมเปอร์เนี่ยแหละค่ะ โดยเฉพาะคนนี้ค่ะ ไม่คิดว่าเขาจะพลิ้วขนาดนี้นะ ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยจริงๆ
คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่ที่จากที่ดนโอฮะโอ ละนอ กินเลี้ยงโตที่ตรงเลี้ยงโตที่ตรงเลี้ยงโตที่ตรง ผมมีแก้วเหล้าอยู่ในมือยกขึ้นมาแล้วยากออกมาแล้วเพื่อพาตะวัน หมดแก้วไปเลยถึงช้า อย่าเอาไปเว้ย
มาถึงช่วงสุดท้ายของค่ำคืนนี้แล้วค่ะ แพรขอพูดในฐานะผู้ร่วมงานคนหนึ่งนะคะ งานนี้ทีแรกแพรไม่ได้คาดหวังว่าจะสนุกขนาดนี้นะ เอาเข้าจริงสนุกมากๆ เกินความคาดหวังแพรไปเยอะเลยค่ะ แต่สิ่งที่แพรประทับใจมากกว่านั้น ก็คือมิตรภาพจากพี่ๆเพื่อนๆชาวแคมป์และเหล่าแอดมินทุกคน แค่พวกเราเจอหน้ากันแล้วยิ้มให้กัน ทักทายกัน ชวนคุยกัน เต้นด้วยกัน แค่นั้นมันก็คือมิตรภาพที่ดีมากๆแล้วค่ะ มีตติ้งนี้ให้พลังงานดีๆแพรกลับไปเยอะมากๆเลยนะ เป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่จะไม่มีวันลืม ต้องขอบคุณทีมแอดมินกลุ่มลานกางเต็นท์ใหม่บอกด้วยทุกคนเลยนะคะ ที่จัดงานออกมาได้สมบูรณ์แบบและอบอุ่นมากๆ ปีหน้าจัดอีกนะ แล้วพบกันค่ะ
จะจำไว้
ก็ขอโชคดีทุกท่านครับโชคดีนะครับ